ทุกคนคะ เป็นเหมือนกันไหมคะ ตอนเด็กๆ ตอนที่อาจารย์ให้วาดรูปทรงเนี่ย จะชอบวาดแบบนี้ มีภูเขา แล้วก็มีพระอาทิตย์สะท้อนแสงออกมา มีคลื่นน้ำ และในน้ำเนี่ย ก็จะมีปลาที่กระโดดเหนือน้ำแบบนี้ แล้วก็มีเป็นรอยน้ำกระเพื่อมนะคะ แล้วก็มีนี่ก้อนเมฆ ที่สำคัญนกที่เป็นเลข3แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีก บางทีเราก็จะทำแบบนี้นะคะ คือระบายให้มันมีเหมือนกับแสงสะท้อนของพระอาทิตย์แบบนี้ ทุกคนเป็นบ้างไหมคะ ยังไม่พอนะคะ เราเนี่ยก็มีแบบนี้ด้วยนะคะ บางทีก็จะวาดเป็นบ้านแบบนี้ค่ะ หลังใหญ่ๆอยู่กลางพื้นที่แบบนี้เลย เนี่ยวาดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยอะแล้วก็มีประตู มีหน้าต่างไม่รู้อยู่ตรงนี้ <laughs> หน้าต่างอยู่บนหลังคา แล้วก็มีท่อที่เป็นเหมือนกับท่อควันนะคะ ทั้งๆที่ประเทศไทยเราก็ร้อนมากเนาะ แบบนี้ แล้วก็มีเหมือนกับทางเดินออกมา แล้วทางเดินเนี่ยก็จะมีดอกไม้นะคะ อยู่ตรงทางเดิน แล้วข้างๆบ้านเนี่ยก็ต้องมีต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยบางทีก็จะวาดให้มันมีรังนกอยู่นะคะ แล้วก็อะไรอีก อ๋อ ก็จะต้องมีสวน มีสนามหญ้า ซึ่งสนามหญ้าก็ต้องมีดอกไม้ แล้วก็มีใบไม้หนึ่งอัน แบบนี้ แล้วก็มีก้อนเมฆและพระอาทิตย์ที่แอบอยู่ในก้อนเมฆ และก็อย่าลืมค่ะ มีนกบินด้วย เป็นเหมือนกันไหมคะทุกคน แล้วก็บางทีค่ะ บ้านก็จะมีนี่ค่ะ ภูเขาอยู่หลังบ้าน คือเหมือนกับคิดอะไรไม่ออกก็วาดภูเขาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือมันไม่เกินนี้แน่ๆ ทุกคนเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะ แล้วเวลาที่อาจารย์ให้วาดรูปนก ทุกคนวาดแบบไหนคะ ถ้าเป็นเราเราก็จะวาดแบบเนี้ย อันนี้คือเพื่อนสอนมานะจำได้เลย นกก็จะมีหัวแหลมอย่างเงี้ย แล้วก็ยืนอยู่บนไม้ ซึ่งไม้เนี่ยก็จะมีดอกไม้งอกอยู่ตรงท้าย ทำไมต้องมางอกที่ท้ายด้วยเนาะ แบบนี้ ยืนอยู่คนเดียวด้วย ยืนอยู่ตัวเดียวไม่ใช่คนเดียว โอ้โห นกหรืออะไรเนี่ย นี่ทุกคนเราชอบมากเลย ตอนที่มัธยมต้น มีเพื่อนคนหนึ่งเขาวาดรูปเก่งมากเลย เขาวาดรูปแมงปอแบบเนี้ย น่ารักมาก เราก็เลยจำมา น่ารักไหม แล้วผีเสื้อทุกคนวาดยังไง ผีเสื้อนะ ทำไมมันเหมือนแมงปออย่างเนี้ย แบบนี้ไหมอะ เหมือนกันไหม แล้วอะไรอีก ช้างใช่ไหม ช้าง ช้างก็จะวาดแบบ ยังไงดี วาดหูก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาเป็นงวง อุ๊ย เหมือนอยู่นะ แล้วก็เป็นงา แล้วก็เป็นขา ชึบ ดึ๊บ อุ๊ย ได้อยู่ นี่ พอเป็นช้างแล้วก็ต้องมีนกเอี้ยง <laughs> ไม่ใช่สิ นกเอี้ยงมันอยู่บนหลังควาย แต่ก็ได้อยู่นะ อ๋อ ต้องเป็นขี่ช้างจับตั๊กแตนสิเนาะ แล้วคนล่ะ ทุกคนวาดคนแบบไหนคะ นี่ คน นี่ เราวาดแบบนี้ค่ะทุกคน อุ๊ย ทำไมแขนเป็นอย่างนี้ นี่คือผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ผู้หญิงก็จะมีดั้งนิดนึง ผู้ชายดั้งหายอะ เติม ผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงนะ แบบนี้ บางทีนะก็จะวาดแบบตลกๆค่ะ คือแบบวาดหัวแบบใหญ่ๆ มีผม3เส้น แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคน คือวาดไปก่อน เสร็จแล้วตัวก็จะเล็กๆ เหมือนอะไรทุกคนว่า <laughs> น่ากลัว แต่มีกางเกงใส่นะทุกคน เฮ้ย น่ากลัว เหมือนเป็นผีเลยเนาะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ชอบวาดนะ ก็คือ กระถางต้นไม้ ที่มันจะเป็นใบใหม่ ชอบนะ มันดูเป็นใบที่เป็นธรรมชาติดี แล้วก็แบบมีน้ำหยดลงมา ติ้ง แบบนี้ จบละ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ ก็อยากมาวาดรูปเฉยๆ บ๊ายบายค่ะทุกคน เบ